สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้มาอยู่กับ Five Nights at Freddy's Into the Pit กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว โดยสำหรับในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงความลับที่มีในเกมนี้บ้าง เอาจริงๆจะเรียกว่าความลับก็คงจะเกินไปหน่อยนะครับ คือต้องเรียกว่าเป็นสิ่งที่ผมพลาดไปในตอนที่ผมเล่น gameplay ซะมากกว่า รวมไปถึงจำพวก Easter Egg อะไรทำนองนั้น ผมก็จะทำการรวบรวมและมันลงในคลิปนี้ให้ทุกคนได้ดูกันครับ แต่ก็แน่นอนครับ คือเกมนี้มันปล่อยออกมาได้ประมาณสัปดาห์เดียวเท่านั้น มันก็อาจจะมี Easter Egg บางอย่างที่ผมผิดพลาดไปบ้าง หรือว่าขาดตกบกพร่องไปบ้าง ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่านี่ก็คือน่าจะเป็นทั้งหมดแล้วที่ผมพอจะหามาได้ และเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ โดยเริ่มที่อย่างแรกกันเลยนั่นคือมือถือนั่นเอง โดยสำหรับมือถือเครื่องนี้ นอกจากว่ามันจะเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญในช่วงแรก มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของฉากจบ 3 ดาวอีกด้วย เพราะว่าในคืนแรกเราต้องทำการโทรหาแม่เพื่อให้แม่มาที่บ้านเนาะ ส่วนในคืนที่ 5 เราต้องทำการโทรหาคุณแม่เพื่อไปเล่นมินิเกม To Be Beautiful ใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วมันยังมีอีกหลายเบอร์ด้วยกัน ที่เราเนี่ยสามารถที่จะโทรได้ แต่เดี๋ยวผมขอย้อนไปสักเล็กน้อยแล้วกันนะ ในตอนที่เราทำการโทรหาแม่ครั้งแรก ในกรณีที่เราไม่แอบครับ มันจะมีจัมป์สแกร์แบบนี้โผล่ขึ้นมา ซึ่งก็บอกตามตรงว่าในตอนที่ผมเจอครั้งแรกก็ช็อกอยู่เหมือนกันครับ คือมันเป็นอะไรที่เท่แล้วก็น่ากลัวไปในเวลาเดียวกันด้วย ทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเบอร์มือถือเบอร์อื่นๆกันบ้างดีกว่า เริ่มไปตั้งแต่ 911 ครับหรือว่าเบอร์ตำรวจนั่นแหละ ซึ่งเมื่อเราทำการโทรไปแล้วเนี่ยก็กลับเป็นข่าวร้ายครับ เนื่องจากว่าเมืองที่ออสวอลอยู่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเรียกว่าเมืองร้างแล้วก็ว่าได้ และการหาเงินในเมืองนี้มันก็เป็นอะไรที่ยากจนเกินไปครับจนถึงขนาดที่ว่าระบบ 911 ของเมืองนี้ใช้ไม่ได้เนื่องจากปัญหาทางการเงินเลยทีเดียว เขาก็เลยทำการแนะนำว่าให้ทำการโทรเบอร์ตำรวจท้องถิ่นดู ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าเศร้าพอสมควรนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเบอร์ช่างซ่อมท่อที่ออสวอลนั้นต้องการจะขอความช่วยเหลือ บอกว่าพ่อเนี่ยมีปัญหา แต่เขากลับคิดว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนทำท่อเสียซะอย่างนั้น แล้วก็วางสายไปดื้อๆเลยครับ และที่น่าแปลกกว่าเดิมก็คือ ถ้าเราทำการโทรหาอีกเบอร์หนึ่งก็คือ mechanic หรือว่าช่างกลประมาณนั้น ออสวอลจะทำการถามถึง animatronic ครับว่ารู้จักไหมต้องทำยังไงประมาณนั้น ซึ่ง mechanic ก็ทำการตอบตรงๆเลยว่าโทรผิดเบอร์ละเพื่อนอย่างนั้นเลย ต่อมาคือเบอร์ของคุณครูมีชามครับ โดยเมื่อเราทำการโทรไปแล้วเนี่ย คุณครูมีชามจะทำการตอบแค่ประโยคเดียวเลยก็คือ ไม่เล่นมือถือในเวลาสอนอยู่ให้ทิ้งข้อความไว้ จบแล้วครับ แต่ออสวอลก็ยังชมอยู่นะ ว่าอย่างน้อยคุณครูก็ทำตามกฎอยู่เหมือนกัน ต่อมาคือเบอร์ของพี่เจฟครับ หรือว่าเจ้าของร้านเจฟพิซซ่านั่นเอง ในจุดนี้เนี่ยมันมีประเด็นที่น่าสนใจอยู่ 2 อย่างด้วยกันครับ นั่นคือในตอนที่เราโทรไปครั้งแรกๆ ก็คือในช่วงประมาณคืนแรกจนถึงคืนที่ 4 เราจะได้คุยกับพี่เจฟครับ ซึ่งในครั้งแรกที่เราโทรไปเนี่ยออสวอลจะถามว่าหลังจากที่ตัวเองได้กลับบ้านไป มันมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง ซึ่งพี่เจฟก็บอกว่าไม่มีอะไรนอกจากส้วมตันเฉยๆ รอบที่ 2 ตัวของออสวอลจะถามเข้าไปว่าพี่เจฟรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับบ่อบอลบ้าง พี่เจฟก็ตอบเพียงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ออสวอลไม่ควรจะกระโดดเข้าไปด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าเราทำการโทรถามเขาไปเรื่อยๆเนี่ย พี่เจฟก็จะทำการแค่พูดถากถางเราเฉยๆ แต่ว่าในคืนที่ 5 ครับ เมื่อเราทำการโทรไปหาพี่เจฟ คนที่รับจะไม่ใช่พี่เจฟครับ แต่ว่าจะเป็น Phone Guy แทน แล้วก็จะมีการบอกสโลแกนของร้าน Freddy Fazbear Pizzeria อย่างดีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ต้องมนต์สำหรับเด็กและก็ผู้ใหญ่ที่ที่ความสนุกและแฟนตาซีกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ก็คือสโลแกนของร้านเลยประมาณนั้น แต่ว่าหลังจากนั้นก็จะทำการบอกว่าตอนนี้ร้านของเราได้ปิดอย่างกระทันหันเนื่องจากเหตุผลที่ไม่ควรจะบอกในตอนนี้นะครับ แต่ว่าจะมีการเปิดใหม่อีกแน่นอน รอดูกันได้เลย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น Easter egg ที่ดูเจ๋งดีอยู่เหมือนกันครับ พอมาพูดถึงร้าน Freddy Fazbear แล้วเนี่ย มันก็จะมีอีกเบอร์หนึ่งครับ นั่นคือ 180 0083 ซึ่งเบอร์นี้เนี่ย เมื่อเราทำการโทรไปแล้วนะครับ คนที่รับเนี่ยก็คือพนักงานร้าน Freddy Fazbear นั่นเอง ซึ่งเมื่อโทรไปแล้วก็จะมี Easter egg มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการหลอกล้อการขย้ำปี 83 มีการพูดถึง Exotic Butter ด้วย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สร้างสีสันให้กับเกมได้ดีครับ แต่ว่ามันมีอะไรที่เจ๋งมากไปกว่านั้น เพราะว่า 3 เบอร์หลังจากนี้ มันจะให้เราได้ยินข้อความเสียงที่น่าสนใจมากๆเลยครับ โดยเริ่มจากอันนี้เลย 787 738 เมื่อเราทำการกดเบอร์นี้ เราจะได้ยินเสียงนี้ครับ เรียกได้ว่าตอนที่ได้ยินเสียง jump scare ครั้งแรกเนี่ยก็ตกใจเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ อันนี้เพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ หากเราเอาเลข 787 738 เนี่ยเอาไปเขียนในข้อความบนมือถือเก่าๆเนาะ มันจะเป็นคำว่า puppet ครับ ต่อมาครับคือเลข 626453 คำนี้เนี่ยเป็นคำว่า mangle ซึ่งเราจะได้ยินเสียงแบบนี้เลยครับ เท่านี้เลยครับ ผมไม่รู้ว่าตัวเกมตั้งใจจะสื่ออะไรนะ แต่ว่านี่แหละคือ Mangle ต่อมาครับคือเลขที่น่าจะสำคัญที่สุดแล้ว เพราะว่ามันได้อ้างอิงฉากที่สำคัญมากๆของแฟรนไชส์นี้ นั่นก็คือหมายเลข 7774648 Springtrap ครับ และเมื่อเรานำเสียงนี้มารวมเข้ากันกับมินิเกมของตัวเกมภาคที่ 3 ฉากที่สุดแสนจะน่าจดจำก็สมบูรณ์แบบสักที ก่อนที่เราจะไปลุยที่หัวข้อต่อไปครับ ผมขอย้อนกลับมาพูดถึงเบอร์ของคุณแม่หน่อย เพราะว่ามันจะมีอยู่บทพูดหนึ่งครับ ในกรณีที่เราเนี่ยทำการคุยกับแม่จนจบแล้ว คือครบทุกบทพูดนั่นแหละ มันจะมีบทพูดใหม่โผล่ขึ้นมาครับ นั่นคือเป็นบทพูดที่คุณแม่ทำการอัดเสียงเอาไว้ในกรณีที่มีคนโทรมาและตัวเองไม่รับสาย แต่ว่ามันเป็นช่วงที่คุณแม่ของออสวอลนั้นกำลังดูหนังกับครอบครัวอยู่ ก็คือมีออสวอลแม่และก็พ่อนั่นแหละ ซึ่งก็เป็นการบอกโดยในเลยว่าเมื่อก่อนนั้นในตอนที่โรงถลุงเหล็กยังเปิดตัวดีอยู่ ครอบครัวนี้ก็เคยเป็นครอบครัวที่มีความสุขมากๆเลย เอาละครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงอย่างต่อมากันดีกว่า นั่นคือเสียงของโฟนกายครับ อย่างที่เรารู้กันในคืนที่ 4 เนี่ย เราจะได้ยินเสียงพูดของโฟนกายเป็นครั้งแรก เพราะว่ามันกึ่งๆจะบังคับให้เราได้ยินนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมรู้ไหมว่าในคืนก่อนหน้านี้ เอาจริงๆแล้วตั้งแต่คืนแรกเลยด้วยซ้ำ เราเนี่ยจะได้ยินเสียงโฟนกายมาก่อนครับเพราะว่าในร้านอาหารแห่งนี้มันจะมีโทรศัพท์อยู่ทั้งหมด 3 จุดด้วยกัน โดยสำหรับคืนที่ 1 โฟนกายจะทำการโทรมาตรงโทรศัพท์ที่อยู่ด้านหน้าของทางเข้าครับ และเมื่อเราทำการรับสายเราก็จะได้ยินเสียงดังนี้เลย
Hello? Hello? Yeah, like I said, since we really don't have a security guard right now, you're pretty much the person in charge. I guess it might be a bit overwhelming at first, but as long as you're locking the doors, making sure no one is trying to stay overnight, you'll do fine. You know, sometimes kids like to hide in weird places or spend some more time with the animatronics. Just try not to let them go to places that they shouldn't, and it'll be all right.
คืนที่ 2 แล้วก็คืนที่ 3 จะอยู่ในห้องครัวครับ เดี๋ยวผมจะทำการเล่นไปยาวๆเลยละกัน
Hello? Hello? Hey, <laughs> I know you are doing great. And the animatronics aren't really under your responsibility, but I need to tell you something just in case, all right? The characters like to move around at night when nobody is here. They like to roam around and be themselves. There isn't a concern for your safety here. Just one thing. Try not to let them see you walking or moving around. Then you might be in a bit of a pickle.
Hello? Well, if you are still listening, there are certain things they don't tell you when you sign up. The animatronics have really bad vision, and if they see a person moving, they might think that it's a metal endoskeleton. There are some of those backstage if you haven't checked them out already. Anyways, if that happens, they will think that you belong inside of an animatronic suit, and you shouldn't be out wandering. What I'm saying is that they will stuff you in an animatronic suit using a little bit of force. You could imagine why the staff here changes so often. Anyways, it's no big deal.
ในจุดนี้ครับเราสามารถที่จะพอคาดเดาได้เลยว่า สาเหตุที่ที่นี่เนี่ยมีแต่เหล่าเด็กๆ แล้วก็ออสวอลนั่นเป็นเพราะว่าในตอนนี้ยามคนล่าสุดเนี่ยเขาได้ถูกยัดเข้าไปในหุ่น animatronic เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็คือตายนั่นแหละครับง่ายๆ แต่ก็นั่นแหละครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลาในร้าน Freddy Fazbear Pizza หากใครก็ตามที่อยากจะมารับงานนี้ ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงในจุดนี้ไปด้วยละกัน ต่อมาครับคืนที่ 4 แล้วก็คืนที่ 5 จะอยู่ในห้องรักษาความปลอดภัยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำการเปิดให้ทุกคนได้ดูทั้งคืนที่ 4 แล้วก็คืนที่ 5 เลยละกัน
Now, I can't imagine that you'd stay there very late at night, so I guess you don't need to worry about the whole animatronic situation, blah, blah, blah. If you really have nothing to do after work and want to stay a little bit longer, play some games in the arcade. Not every machine works, though. Hello? Hello? I'm not sure if it's the same person working here. Honestly, 5 days is a long time for someone in this position, so I'm sure you are doing great. But as a tradition, if you have decided to move on to other things, just make sure that you pass on the important notes to the next person to help them settle in, like what I did for you. It sure helps a lot.
และนี่แหละครับก็คือทั้งหมดสำหรับข้อความของโฟนกายแล้ว แต่ว่าพอผมไปหาข้อมูลมาเนี่ย คือเพิ่งมาเจอนะครับว่าในคืนที่ 4 มันมีจุดที่โฟนกายจะตอบรับอยู่ 2 จุดด้วยกัน ก็คือโซนทางเข้ากับโซนห้องรักษาความปลอดภัย อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ก็หากใครทราบก็ลองบอกกันมาหน่อยละกันเนาะ แล้วก็ 2 อย่างสุดท้ายที่ผมอยากจะมานำเสนอครับนั่นคือ ความจริงแล้วเนี่ยฉาก jump scare จะมีของเฟรดดี้ด้วยนะครับ คือมันจะเกิดขึ้นในกรณีที่เราเนี่ยไม่ได้เอาประทัดมาจากเจ้าหนุ่มประทัดมาก่อนนะครับ โดยมันจะเป็นแบบนี้เลย ก็เรียกได้ว่าน่ากลัวใช้ได้เลยเนาะไม่ได้อะไรครับจู่ๆ Spring Bonnie ก็โผล่ขึ้นมาอันนี้คือตกใจจริงนะฮะและอย่างสุดท้ายครับก็คือห้องนอนของออสวอลห้องนี้เลยโดยในจุดนี้จะมีอยู่2 Easter egg ด้วยกันครับที่ผมพอจะหาได้อันแรกเนี่ยจะเป็นโปสเตอร์ที่มาจากหนังสือ The Twisted One โดยมันก็คือโปสเตอร์นี้เลยครับถ้าเราทำการเปรียบเทียบกับห้องของออสวอลก็แบบนี้เลยแล้วก็อย่างสุดท้ายครับนั่นคือถ้าเราทำการยืนอยู่ตรงพรมที่เป็นพรมวงกลมอันนี้นานเกิน10นาทีนะครับตัว Stitch Wraith ซึ่งเป็นตัวละครหลักมากๆของหนังสือ Fazbear Fright เนาะจะทำการโผล่ขึ้นมาข้างๆของหน้าต่างครับ ซึ่งที่ผมพอจะหาได้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับความจริงแล้วมันจะมีอีกเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมหยิบยกสิ่งที่มันพอจะสำคัญในเกมนี้เอามาให้ทุกคนได้ดูแล้วกันส่วนที่เหลือที่มันเป็นเรื่องยิบย่อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปทำใน FNAF Diary แล้วกันเนาะแต่ว่าสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าไปแล้วครับผม สวัสดีครับ